ใครมีแผนกำลังจะทำห้องประชุม อยากติดตั้งวัสดุกันเสียง อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านคลิปนี้ไปนะครับ เพราะไม่งั้นอาจจะเสียเงินฟรีๆได้เลย ต้องบอกเลยนะครับว่าพวกงานกันเสียง งานซับเสียง มันไม่ใช่ว่าจะติดตั้งวัสดุเสียงอะไรก็ได้แล้วจบ เพราะแต่ละวัสดุก็กันเสียงได้ต่างกัน ถ้าติดผิดก็ไม่ได้ช่วยอะไร ซึ่งในปกติแล้วการทำห้องประชุมหรือออฟฟิศเนี่ยเราต้องคำนึงถึง สาม ปัจจัยหลักๆนะครับ ข้อที่ หนึ่ง การกันเสียงจากข้างนอกเข้ามา เช่นเสียงรถยนต์ เสียงมอเตอร์ไซค์ขับผ่าน อย่างที่ สอง การกันเสียงในห้อง เช่นเสียงคนคุยกันเองตอนประชุมแล้วฟังไม่รู้เรื่อง สาม กันเสียงทะลุระหว่างห้อง เช่นเสียงจากห้องอื่นๆ ทะลุเข้ามาในห้องของเรา ถ้าออฟฟิศของเราเนี่ยเป็นห้องที่มีเสียงดังจากข้างนอก ให้เน้นใช้ฉนวนใยหิน เพราะฉนวนใยหินจะป้องกันเสียงทะลุผ่านได้ดี มีความหนาแน่นสูง ช่วยได้ทั้งกันเสียงข้างนอกเข้า และกันเสียงจากข้างในไม่ให้เล็ดลอดออกไป
แต่ถ้าอยากได้แผ่นป้องกันเสียงสะท้อน เสียงก้องในห้องให้ดูเป็นแผ่นอะคูสติก หรือแผ่นซับเสียงครับ อย่างแผ่นซับเสียงเนี่ยก็จะมีหลายประเภท ถ้าเอาที่เกรดน้อยลงมาหน่อย ก็จะเป็นแผ่นแบบรังไข่สีดำแบบนี้ครับ แต่ถ้าดีขึ้นมาหน่อย ก็จะเป็นแผ่นใยแก้วหุ้มผ้า เช่นตัวแซนดาร่าของ เอส ซี จี ตัวนี้ครับ ตัวนี้จะเป็นแผ่นแบบสำเร็จเลยนะครับ ก็คือเอามาแปะกาวติดผนังได้เลย จบ อีกตัวที่เป็นที่นิยมเหมือนกันก็คือจะเป็นแบรนด์ Rockwool ตัวนี้เลยครับ ใยสีเหลืองๆอันนี้น่าจะเคยเห็นกันบ่อยแล้วใช่ไหมครับ ส่วนราคาเนี่ยรังไข่สีดำที่บอกตอนแรกจะอยู่ที่ ยี่สิบถึงสามสิบ บาทต่อแผ่นเท่านั้นครับ แต่ว่าถ้าเป็นแบบแผ่นซับเสียงหุ้มผ้าจะอยู่ที่ราวๆ สามร้อยถึงสองพัน บาทต่อแผ่นครับ และที่สำคัญขอโน้ตตรงนี้ไว้เพิ่มเติมเลยนะครับว่าพวกแผ่นซับเสียงเขาจะนิยมแปะไว้แค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ทั้งหมดเท่านั้นครับ ถ้าติดทั้งหมดของพื้นที่อาจจะไม่ค่อยจำเป็นครับ เพราะซับเสียงได้ดีขึ้นไม่เท่าไหร่ ถ้าต้องเทียบกับเงินที่ต้องจ่ายไปมากขึ้นแบบหลายเท่าตัวครับ